โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับ NTWGaming นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Crossfire:Warzone นั่นเอง เกมนี้ก็เป็นเกมแนวสร้างฐานเหมือน War Planet นั่นแหละ แต่ว่าเกมนี้ก็จะมีเพิ่มเติมก็คือ พวกก่อนร้ายน่าจะเป็น พวกอาวุธพวกก่อนร้ายแบบชีวภาพอะ นำพวกชีวมวลชีวภาพมาทำเป็นอาวุธ และกลายร่างจากคนเป็นซอมบี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นมาผมโหลดมาเล่นแล้วครับผมตอนนี้เป็นวันที่5ครับเกมนี้ที่ผมเล่นมาเลย5วัน เอาแค่วันเดียวได้วันเดียวเลเวล16แต่นี้มันเลเวล10 10น่าจะ17นะครับตอนนี้17อยู่ อันนี้16นี้ก็จะเป็นเลเวล เขาเรียกว่าเลเวลผู้บัญชาการใช่ แต่อันนี้มันเลเวลฐานนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะนับพวกเป็นเลเวลฐานนะครับ ติดเชื้อนาโน เป็นพวกซอมบี้นะครับ มีคุกด้วยคุกกี้บอนี่ ไม่ใช่แล้วครับ เรียกค่าไถ่ <laughs> มันเรียกค่าไถ่เลยไม่รู้นะครับเกมนี้เป็นเกมแนวพวกสร้างฐานนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปอะไรดี แบบนี้เลยครับผม ตอนนี้ผมก็มีพันธมิตรกับผมแคลนก็คือแคลน THAI นะครับ TH for Gear หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับผมเข้ากลุ่มไม่ได้ ก็ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์556นะครับ RG 556น่าจะโลกเซิร์ฟเวอร์น่าจะ W5 นะครับ โอ้ อันนี้เป็นภารกิจแบบเหมือนปฏิบัติถ้าเป็นแบบ War Planet ก็คือปฏิบัติการมืดนะฮะ ปฏิบัติการลับ นี่คือผู้บัญชาการฮีโร่แต่ละคนนะครับ ซึ่งที่เรา จะได้การที่จะได้ผู้บัญชาการเราต้องไปสุ่มนี่ก่อน นี่ครับผมสุ่มใบนี่ก่อนนะครับผมเหมือนถ้าเราเรียกในแบบ Free Fire ว่ากาชาใช่ วุฒฮีโร่ที่เราได้มามันจะเป็นพิมพ์เขียวเลย หากครบ100ใบ เราก็จะสามารถ ได้ รับฮีโร่
I'm planning on meeting some fine ladies. Care to join me, sir?
เนี่ย แป๊บนึงนะครับ โหให้ถือ Barrett เนี่ย ถือ Barrett ก็มา เนี่ยผมโทเค็นนะครับ หากครบ100แล้วก็สามารถ ได้รับผู้บัญชาการได้ผมเรียกว่าผู้บัญชาการก็แล้วกันนะครับ แต่ว่านี่บอกว่าเจ้าหน้าที่นะฮะแบบนี้เลย
Good day. Good day.
โอ้ มีแบบมีทรัพยากรก็อย่างเช่นมีอาหารมีเหล็กแล้วก็ธนาคารครับ ก็จะมีอาหารเหล็กแล้วก็เงินนะครับ นั่นแหละ ตอนนี้ผมมีพลัง15ล้านนะครับ เลเวล17นะฮะพลัง15ล้าน สุดยอดไปเลย โอ้โห อันนี้แค่ในฐานนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนอกฐานก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ที่จริงมันมีเสียงเพลงครับผมแค่ปิดเสียงไว้เฉยเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนครับเวลาพูด ไม่ให้มันรบกวนนะครับ แบบนี้เลย ก็เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห นี่เหมือนท็อปบอลชัดๆเลย แหมเห็นพูดเกมนี้แล้วมันอยากเล่นอ่ะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นอีกหรือเปล่าเพราะผมก็เคยเล่นเหมือนกัน อันนี้เลยโอ้โห กลุ่มแต่ละกลุ่มนี่ อันนี้ตัวเมือง โอ้นี่อันนี้มันสนามอะไรเนี่ยน่าจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับ สนามฟุตบอลแล้วไปทำอะไรตรงเนี้ยเครื่องบินอ่ะ สงสัยอาการมันสิ้นโลกนะครับ พวกซอมบี้พวกมาแบบนี้ เราต้องขยายครับผม โอ้โห โอ้ my god นี่อะไรเอ่ย อย่าบอกน้ำเมืองใหญ่ๆ กดย้ำๆสิโอ้ สงสัยเมืองนี้มันเมืองบักเอฟนี่นะ นี่มันเมืองนึกว่ากรุงเทพนะฮะ นึกว่ากทมจริงๆใหญ่ขนาดนี้ โอ้แล้วก็จะมีการแต่ละโลกแล้วเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอ้โห คือกระจายทั่วทุกที่เลย ยอดไปเลยไปสำหรับโลกอื่นแล้วกัน โอ้โห นี่ผมเซิร์ฟเวอร์ของเราผม556นะครับ มีแบบ555บ้างไหมนี่ไง555เสียดายผมย้ายเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้31วันเหรอนี่ ย้ายมาอันนี้ทีม6วัน อันนี้อะไร สร้างมา18วัน โอ้มีแบบโอ้โห มีโลก5นะครับเซิร์ฟเวอร์โลก5แล้วไอ้นี่ล่ะไม่มีเลย อันนี้น่าจะแอนตาร์กติกานะครับ ทำไมแผนที่มันดูแบบ ไม่เหมือนของจริงเลยอะมันดูแบบเหมือนคนทำเขาขี้เกียจทำอะ อันนี้อะไรนี่แอนตาร์กติกาหรือกรีนแลนด์ครับนี่ เหมือนคนเขาขี้เกียจทำอะ ขี้เกียจสร้างแบบเหมือนโลกแบบของจริงอะ เหมือนขี้เกียจเนาะ แหมแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่มีโลกอื่นด้วย มีบิว200เลยนี่ โอ้โห ย้ายเซิร์ฟเวอร์ได้ โอ้โห 21 ออกจากพันธมิตร โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะมาออกจากกลุ่มไม่ได้นะฮะ โอ้ 535 534โอ้โห โอเคนะครับผม โอ้ย หาอะไรตีก่อน ตีผู้ก่อการร้ายแล้วกัน โอ้ย นี่มันเยอะโพด มันเยอะเกินไป เยอะ17น่าจะไม่ไหวนะ รอก่อน รอโหลดก่อน เน็ตมันช้า โอ้ก่อการร้ายเลเวล17นะครับ ได้ไหมนะ บาง เราคาดว่าจะสู้อย่างต่อแบบดุเดือด ยังดีกว่า 3,300,000 การต่อสู้ในแบบการดุเดือด 3,200,000 3,300,000 นะฮะ ไปรบกันนะฮะ ไม่รู้ว่าแพ้ชนะแต่ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โห เถื่อนเกิน เนี่ยผม ช่วงเลเวลต้น ช่วงต้นนี้ก็จะแบบ เหมือนขึ้นง่ายอะ แต่ว่าก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่นะครับผม ก็ฝึกๆเอาไว้ก่อน เผื่อจะเล่นเป็นนะครับ เกมนี้แค่อยากมาดูเฉยๆ เปลี่ยนแนวบ้างผม เปลี่ยนเกมบ้าง เล่นเรื่องชื่อวอลเพนิตเล่นจนเบื่อแล้วนะครับ ส่วนในเรื่อง Q&A นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะปิดต่อ จะปิดการ Q&A ตอนไหนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Q&A ต่อไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Q&A คลิปนี้ครับผม โอเค 2 ทุ่มนะครับ โอ้โห โอ้ ชนะไหม เฮ้ยชนะเฉย โอ้โห ชนะ ชนะได้ยังไงครับนี่ โอ้งงเลย ไม่แน่ใจว่าจะ Q&A ตอนไหนนะครับ จะปิดทำการ Q&A ตอนไหน แต่ว่าให้ Q&A ในคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ใช่คลิปนี้นะครับ โอ้หมุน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  เข้าไปสงสัยเน็ตไม่ดีนะฮะ สงสัยเน็ตยังไม่แรงนะครับ ก็อาจจะต้องรวบรวมทรัพยากรนะครับ ไม่ใช่แล้วผม พัฒนาเมือง อัปเกรดเมืองแต่ละเมือง อัปเกรดจะได้โหดขึ้น มีโรงงานผลิตเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ ตั้งแต่เลเวล1เหมือนออสเปรย์ใน Modern Warship เลย อันนี้คอร์บ้าอันนี้ไทเกอร์ คอร์บ้า A1 ไทเกอร์ A1 ฮออาปาเช่เดี๋ยวนะอาปาเช่เหรอเนี่ยทำไมเหมือนสกอร์เปียนในเกม Modern Warship จัง อันนี้ ฉลามดำ น่าจะ Black Ghost นะเนี่ย เหมือนเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียเลยอะ ฉลามดำ แล้วก็อาปาเช่ A1 มีฉลามดำ ซ่อนโห เหมือนวันเจอร์อะเหมือนวันเจอร์ใน War Planet เลย <coughs> คีรีโอ้โห อันนี้มันฟินิกนี่นะฟินิกใน Modern Warship นะฮะ เหมือนมาก แล้วก็ ซ่อน A1 สงสัยคำมันยังแบบ มันยังทำไม่เสร็จอะมันก็เป็นแบบนี้แหละ รถถัง ดาวซูโห อ่าฮะ อาบราฮัมใช่ไหม อาบราฮัม ดาซูอ่าฮะ สไตรเกอร์แล้วก็ เล็กวี เอ็กเลอร์สไตรเกอร์ A1 นะครับ รถถังมาดูทันมันเริ่มจากอนาคตไปแล้วนะครับ นี่ เป็นไงออนโต้เป็นไง โหดไหมล่ะ แล้วก็โหอันนี้ล้ำสุดแล้ว โอ้โหน้ำเกิน แล้วก็โอ้โห อันนี้ก็จะล้ำสุดขั้วไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ทหาร ฝึกหัดทางทหารนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่อันนี้พลปืนกลนะครับพล ไรเฟิลจู่โจมนะครับต่อไปก็พล sniper อันนี้พลอาวุธหนักครับผม หัวปรี RPG อ่าฮะ ใน sniper มีทักษะนี่ครับฝึกเดลต้า นี่ทหารผ่านศึก รุ่นเก่านี้อย่างเก่าเลย สงสัยแบบโหดมาก โอ้ยอดเดลต้าฟอร์ส ยอด sniper นึกว่า Hitman นะฮะ Hitman sniper ไปผลิตแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงฮะ บั๊ก โอเค ผลิตเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ลานจอดนี่เพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความจุครับผม เหมือนขนาดกองทัพเลย เหมือนขนาด เหมือนเอาไว้ เหมือนลานบินของ War Planet เลย เปรียบเสมือนนะครับ แบบนี้เลย ดูซิ ส่วนประชาการมันมีอะไร โอเค สงสัยต้องติดเงื่อนไขสักเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็อาจจะต้องอัปเกรดนะครับ เพื่อให้มัน พัฒนาได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ คลัง เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันตอนปิดคลิปนะครับ แล้วก็มีการวิจัยด้วยนะครับ ค้นคว้าอาวุธ น่าจะเป็นประเภทอาวุธนะเนี่ย ฟรี แล้วก็ฟรี ฟรี ขยันฟรียังเลย นะฮะ โอเค โอ้โห 180,000 เลยเหรอเนี่ย พลังเยอะนะเนี่ย โอเคผมก็คลิปนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้ครับผม เพราะว่าก็ไม่อยากให้มันแบบ น่าเบื่อเกินไปนะครับ ผมก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับผม ก็สำหรับผมแล้ว NTWGaming ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ